ดี้เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมสืบสานประเพณีแห่ผีขนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งนับว่าเป็นประเพณีสำคัญหนึ่งเดียวของจังหวัดลำปาง มนต์เสน่ห์ของประเพณีนี้อยู่ที่ตรงไหนตามไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะกับขบวนแห่ผีโขนหรือผีขนก็ได้นะคะของชาวบ้านตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางกับเจ้านะแห่มายังวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนนะคะซึ่งนับว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่พื้นที่แจ้ซ้อนมานานหลายร้อยปีในงานบุญประเพณีแปดเป็งขึ้นสิบห้าค่ำในเดือนพฤษภาคมนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมเมื่อวานนี้เองค่ะ ในพิธีนะคะก็จะมีการแห่ครัวตายหรือครัวทานค่ะโดยแต่ละหมู่บ้านนะคะก็จะมีการตั้งขบวนแห่ครัวทานมีการบรรเลงเพลงชาวบ้านก็มาเต้นรำเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคักแบบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีชาวบ้านแต่งเป็นผีโขนค่ะหรือที่เรียกว่าผีขนค่ะมาร่วมอยู่ในขบวนแห่ด้วยนะลักษณะค่ะคุณผู้ชมค่ะมีหลายแบบนะทั้งมีผมหรือขนอยู่บนหัวก็ถูกแต่งด้วยฟางซึ่งชุดผีขนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้จีวรพระสงฆ์นำมาประดับตกแต่งเพิ่มเติมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ โดยตามเส้นทางที่เข้าวัดนะคะก็จะมีบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่เอาข้าวตอกและข้าวสารโยนใส่ผีขนบ้างก็ให้เงินผีขนเพื่อเป็นการร่วมทำบุญนั่นเองค่ะ การเล่นผีโขนหรือผีขนที่ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางแห่งนี้นะคะนับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในจังหวัดค่ะและในหนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่วัดศรีหลวงแจ้ซ้อนแห่งนี้นี่แหละค่ะ ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อที่สืบทอดกันมาด้วยนะคะว่าเมื่อมีงานบุญใหญ่ผีมักจะตามคนมารับอานิสงส์ส่วนบุญดังนั้นเนี่ยจึงเชื่อว่าเมื่อแต่งผีขนก็จะเป็นสะพานบุญให้ผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับบุญใหญ่ผ่านร่างของผีที่ชาวบ้านร่วมกันแต่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยการเล่นผีโขนหรือผีขนนะคะของชาวบ้านแจ้ซ้อนเนี่ยก็ถือเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนมาถึงลูกหลานยุคปัจจุบันนี่แหละค่ะ ถือเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวบ้านแจ้ซ้อนตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะคะที่ยังคงยึดปฏิบัติมาจวบจนปัจจุบันนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศก็สนุกสนานอย่างที่เห็นนะคะสำหรับประเพณีแห่ผีโขนหนึ่งเดียวของจังหวัดลำปางนี่แหละค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ